สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์หญิงมด Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะ อย่าลืม subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์หญิงมดนะคะ สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกับอาจารย์หญิงมด Channel อีกแล้วนะคะ และสำหรับคลิปนี้ค่ะ เราจะมาเปิดไพ่นะคะ เพื่อดูดวงชะตาของชาวราศีกรกฎ ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ถึง สิบหก สิงหาคมนะคะ ในช่วงของต้นเดือนนะคะ กับชีวิตตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เราจะมาดูกันค่ะว่าชีวิตนะคะ ของชาวราศีกรกฎเนี่ยในด้านต่างๆจะเป็นอย่างไรกันบ้าง แล้วมีอะไรที่คุณต้องระวังบ้างนะคะ และต่อไปนี้อาจารย์ก็ขอเป็นตัวแทนให้กับชาวราศีกรกฎในการเลือกไพ่ในครั้งนี้ค่ะ ในเรื่องของการงานนะคะสำหรับพนักงานทั่วไป การทำงานช่วงนี้เนี่ยคุณจะรู้สึกว่าตั้งใจจะทำอะไรคิดเห็นอะไรออกไปก็ดูจะต่างจากผู้ร่วมงานหรือว่าคนอื่นในทีมนะคะ ถูกมองเป็นเรื่องตลกไม่ได้รับความเคารพหรือว่าจะให้เกียรติกันเท่าไหร่ในเรื่องของมุมมองความคิดหรือการกระทำแต่ว่าสถานการณ์การทำงานก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ยังไปได้ดีอยู่ด้วยการทำตามทุกอย่างตามน้ำไปมีหน้าที่อะไรก็จัดการดูแลไป เป็นการทำงานที่ยังต้องร่วมมือกับผู้อื่นอยู่นะคะในช่วงนี้ และเป็นช่วงที่จะมีภาระหน้าที่เข้ามาให้คุณต้องเดินทางไปจัดการดูแลนอกสถานที่ด้วยนะคะ การทำงานช่วงนี้เนี่ยอีกสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ต้องระวังก็คือการปะทะอารมณ์นะคะ ในการทำงาน เพราะเรื่องความคิดเห็นหรือมุมมองความต้องการที่ขัดแย้งกันไม่ไปในทิศทางเดียวกัน จะทำให้เกิดปัญหาในการทำงานช่วงนี้ค่ะ ซึ่งจะส่งผลเสียให้งานช่วงนี้เกิดปัญหาให้เสียหายได้ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดี หลีกเลี่ยงการมีปากเสียงหรือการปะทะอารมณ์แต่คุณต้องพยายามโน้มน้าวด้วยการนำเอาข้อมูลที่คุณหามานะคะ อธิบายมานำเสนอ เพื่อให้เขาเข้าใจหรือเห็นภาพมากขึ้น และมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีให้กับคนใกล้ชิดหรือคนรอบตัวในทีมด้วยนะ ด้วยการพูดคุยสอบถามและเปิดใจรับฟังให้มาก ก็จะทำให้การทำงานช่วงนี้ดำเนินไปได้ด้วยดีอย่างราบรื่นค่ะ ส่วนคนที่มีธุรกิจส่วนตัว ช่วงนี้คุณจะมีโปรเจกต์แผนการ ความคิดที่อยากจะทำนู่นทำนี่นั่น แต่ดูจะเป็นแค่ความคิดเท่านั้นนะ โอกาสที่คุณจะลงมือทำอย่างจริงๆจังๆขึ้นทันทีเนี่ยยังไม่มีนะ สถานการณ์การทำธุรกิจก็ดูสบายๆชิลๆนะคะ จนอาจจะมีผลเสียในอนาคตข้างหน้าได้นะ เพราะคุณไม่ได้เข้าไปดูแลจัดการธุรกิจให้ดีที่จะมีการจัดระบบระเบียบในการทำงาน จึงอยากเตือนนะคะให้ระวังว่าการไม่มีความใส่ใจที่จะดูแลธุรกิจให้ดีอย่างจริงจัง และส่งผลให้ธุรกิจเนี่ยมีโอกาสเกิดปัญหาขึ้นได้ในช่วงนี้นะคะ ดังนั้นช่วงนี้การไม่ปฏิเสธโอกาสนะคะ หากมีเข้ามาที่จะรับข้อเสนอให้การร่วมมือกับคนอื่นหรือว่าองค์กรอื่นในการร่วมหุ้นลงทุนนะคะ ก็จะเป็นแผนการที่ดีสำหรับคุณในช่วงนี้ ที่จะช่วยให้ธุรกิจเนี่ยดำเนินไปได้ด้วยดีค่ะ โอกาสที่จะเกิดปัญหาก็จะไม่มีเข้ามานะคะ ต่อมานะคะในด้านของการเงินค่ะ การเงินช่วงนี้เนี่ยก็พอจะมีเงินเก็บอยู่บ้าง แต่คุณก็จะยังรู้สึกว่าต้องอยู่นิ่งๆนะคะ ที่จะพยายามใช้เงินอย่างประหยัด ซึ่งสถานการณ์การเงินก็ดีนะ ที่จะมีรายรับเข้ามามากอยู่ ที่จะมีเงินให้ใช้จ่ายอย่างคล่องมือตามที่ใจต้องการ แต่เมื่อเทียบกับรายจ่ายนะคะ ที่ต้องจ่ายออกดูจะมีมากกว่ารายรับนะคะ เพราะในเรื่องของหนี้สินที่ดูจะมีระยะยาว ให้คุณต้องคอยดูแลรับผิดชอบ จึงอยากเตือนให้ระวังว่าการเงินในช่วงนี้จะหมดไปกับความต้องการ ที่อยากจะตอบสนองนะคะ ความอยากของตัวเอง ก็เป็นเดือนที่ต้องมีสตินะคะ ให้กับการใช้จ่ายในทุกๆครั้งในช่วงนี้ ต้องรู้จักที่จะหักห้ามใจตัวเองให้ดีด้วย ก็จะทำให้การเงินช่วงนี้ของคุณดีขึ้นได้ โอกาสจะเกิดปัญหาการเงินก็จะไม่มีเข้ามานะคะ และในเรื่องของโชคลาภในด้านของการพนันการเสี่ยงดวงก็มีเข้ามาให้ได้ลุ้นอยู่ แต่เป็นโชคเล็กๆน้อยๆที่จะได้มาไม่เยอะนะคะ ช่วงนี้ก็ทำบุญเสริมวาสนาด้วยก็คงจะมีบุญเข้ามาเกื้อหนุนเราบ้างนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูความรักของคนโสดกันบ้างค่ะ เป็นช่วงที่ความรักเนี่ยเท่าที่อาจารย์ดูนะคะ ช่วงนี้ความรักก็ดำเนินไปอย่างนิ่งๆนะ อารมณ์เหมือนว่าชีวิตก็ไปได้เรื่อยๆค่ะ กับการอยู่คนเดียว และดูจะยังมีเรื่องอื่นๆนะคะ ให้คุณต้องจัดการมากกว่าจะไปโฟกัสให้กับความรักในช่วงนี้สักเท่าไหร่ ยังไม่เจอคนที่ถูกใจหรือว่าใช่นะคะ ที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าจะเป็นความรักที่ดีได้ นั้นยังไม่มีในช่วงนี้นะคะ ก็เป็นความโสดที่จะไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกเหงาอะไรนะ ถึงจะยังไม่มีใครเข้ามาในช่วงนี้ก็ตามความรักสำหรับคนมีคู่หรือว่ามีแฟนนะคะ สถานการณ์ความรักช่วงนี้ดีนะ ที่จะมองไปในเรื่องของเหตุและผล ความถูกต้องนะคะ ในการดูแลความรัก เพื่อความรักที่มั่นคงแล้วก็มีความเท่าเทียมกันในการใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ ความรักมีการดูแลกันดีก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ ที่จะทำให้คุณรู้สึกไม่ดีหรือว่าแย่อะไรในช่วงนี้ แค่ระวังว่าจะมีปัญหาให้ต้องทะเลาะกันได้นะในช่วงนี้ เพราะเรื่องของการที่ไม่มีความเคารพแล้วก็ให้เกียรติในกันและกันนะคะ อันนี้ก็ต้องระวัง ส่วนอื่นก็ไม่มีปัญหาอะไรให้น่ากังวลนะคะ ต่อมานะคะในเรื่องของสุขภาพกันบ้างค่ะ โดยรวมสุขภาพอาจารย์รู้สึกว่าแข็งแรงดี แต่ก็ไม่อยากให้ประมาทละกันนะคะ ที่จะระวังในเรื่องของการดื่มการกินนะคะ หรือว่าการเที่ยวการสังสรรค์นะคะ ยิ่งอยู่ในสถานที่ที่มีการใกล้ชิดจนเกินไปนะคะ ไม่ได้มีความระมัดระวังที่จะมีระยะห่างให้กันและกันตรงนี้ก็ต้องระวังนะคะ เพราะว่าจะส่งผลทำให้คุณมีโอกาสเจ็บป่วยเข้ามาได้ในช่วงนี้นะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามชมกันมาตลอด ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งและกดแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้มาตรวจเช็คดวงชะตากันในทุกๆเดือนกับอาจารย์มดค่ะ เพื่อเป็นไกด์ไลน์ในการวางแผนชีวิตนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ